11 เศษ9ส่วน10กับ 12 เศษ1ส่วน4ให้เปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ จากจำนวนที่ให้มา เราจะมาดูจำนวน ที่เป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะที่อยู่ทางด้านหน้า ก็คือ 11 กับ 12 11 เป็นยังไงกว่า 12 คะ 11 น้อยกว่า 12 ดังนั้นจำนวนคละที่อยู่ทางด้านหน้า ก็คือ 11 เศษ9ส่วน10 ก็จะ เป็นยังไงกว่าคะ น้อยกว่า 12 เศษ1ส่วน4 9 เศษ5ส่วน10 กับ 9 เศษ6ส่วน12 ให้เปรียบเทียบ ดูจำนวนที่ให้มา เราจะดู จำนวนทางด้านหน้าก่อน ก็คือเป็น 9 กับ 9 9 เป็นยังไงกับ 9 คะ 9 เท่ากับ 9 ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของที่เป็นเศษส่วนก็คือ เศษ5ส่วน10 กับเศษ6ส่วน12 เราจะดูเปรียบเทียบกับ ครึ่งนะคะ ก็คืออย่างเศษ5ส่วน10 10 ครึ่งหนึ่งก็คือ 5 แสดงว่าเศษ5ส่วน10มีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน2ต่อไปดูเศษ6ส่วน12 12 ครึ่งหนึ่งของ12ก็คือ 6ดังนั้นเศษ6ส่วน12ก็มีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน2เศษ5ส่วน10ก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2เศษ6ส่วน12ก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2และจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้า9เท่ากับ9ดังนั้นเราก็จะได้ว่า9เศษ5ส่วน10เท่ากับ9เศษ6ส่วน12 3เศษ4ส่วน6กับ3เศษ5ส่วน9ให้ทำการเปรียบเทียบ จำนวนที่โจทย์ให้มาเราดูจำนวนนับก่อนเป็น3กับ3ก็คือ3กับ3มีค่าเป็นยังไงกันคะ เท่ากันก็คือ3เท่ากับ3ต่อไปเราดูใน ตัวที่เป็นเศษส่วน ก็คือเศษ4ส่วน6กับเศษ5ส่วน9ตัวส่วนเป็น6ตัวส่วนเป็น9ตัวส่วนไม่เท่ากันยังทำการเปรียบเทียบไม่ได้เราจะทำส่วนให้เท่ากันโดยการทำ6ให้เป็น18แล้วก็ทำ9ให้เป็น18ก็คือเศษ4ส่วน6คูณด้วยเราดูทำส่วนให้เป็น18ก็คือ6คูณด้วยจำนวนใดจะได้18ก็คือ6คูณด้วย3 6คูณ3เท่ากับ18นำ3มาคูณตัวส่วนก็ต้องนำ3ไปคูณตัวเศษ3คูณ4เท่ากับ12เศษ4ส่วน6เขียนให้อยู่ในรูปของส่วน18ได้ว่าเศษ12ส่วน18ต่อไปเราจะทำเศษ5ส่วน9ให้อยู่ในรูปของส่วน18ก็คือเศษ5ส่วน9คูณด้วยเศษส่วนใดจะได้ตัวส่วนเป็น18 9คูณจำนวนใดได้18 9คูณ2เท่ากับ18นำ2คูณตัวส่วนก็ต้องนำ2ไปคูณตัวเศษ2คูณ5เท่ากับ10เศษ5ส่วน9เขียนให้อยู่ในรูปของส่วน18ได้ว่าเศษ10ส่วน18คราวนี้ตัวส่วนเป็น18ตัวส่วนเป็น18เท่ากันแล้วตัวเศษเป็น12กับตัวเศษเป็น10เราทำการเปรียบเทียบก็คือเศษ12ส่วน18มากกว่าเศษ10ส่วน18ตัวส่วนเท่ากันดูตัวเศษเลยค่ะก็คือ12มากกว่า10นั่นเองคราวนี้10เศษ12ส่วน18ก็คือมาจากเศษ4ส่วน6ใช่ไหมคะเศษ12ส่วน18ก็คือเศษ4ส่วน6ก็แสดงว่าเศษ4ส่วน6เศษ12ส่วน18ก็คือมาจากเศษ4ส่วน6ก็จะต้องมากกว่าเศษ10ส่วน18ซึ่งก็มาจากเศษ5ส่วน9ก็จะได้ว่าเศษ4ส่วน6มากกว่าเศษ5ส่วน9 3เท่ากันใช่ไหมคะคราวนี้เศษ4ส่วน6มากกว่าเราเขียนในรูปจำนวนคละเราก็จะได้ว่า3เศษ4ส่วน6มากกว่า3เศษ5ส่วน9 8 เศษ2ส่วน7กับ 8 เศษ2ส่วน4ให้ทำการเปรียบเทียบ จากจำนวนที่โจทย์ให้มา เราดูจำนวนนับที่อยู่ทางด้านหน้าก่อนก็คือ 8 กับ 8 8 เป็นยังไงกับ 8 คะ 8 เท่ากับ 8 คราวนี้เราดูเศษ2ส่วน7กับเศษ2ส่วน4เราจะทำการเปรียบเทียบกับ เศษ1ส่วน2นะคะ ก็คือเศษ2ส่วน7เนี่ยเป็นยังไงกว่า เศษ1ส่วน2เรามาดูส่วน7 7ถ้า ครึ่งหนึ่งของ7ก็คือ 3.5 แต่ตัวเศษถึง 3.5 ไหมคะไม่ถึงแค่2แสดงว่าเศษ2ส่วน7เนี่ยถึงครึ่งไหมคะถึงเศษ1ส่วน2ไหมไม่ถึงก็คือน้อยกว่า ครึ่งหรือว่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเอง เราก็จะได้ว่าเศษ2ส่วน7น้อยกว่าเศษ1ส่วน2แล้วเศษ2ส่วน4ล่ะคะ เป็นยังไงกับเศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน4ถ้าเปรียบเทียบกับเศษ1ส่วน2 4ครึ่งหนึ่งของ4ก็คือ2ดังนั้นเศษ2ส่วน4ก็มีค่าเท่ากับครึ่งหรือมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเอง ก็คือเศษ2ส่วน4เท่ากับเศษ1ส่วน2คราวนี้เศษ2ส่วน7น้อยกว่า เศษ1ส่วน2ก็คือไม่ถึงครึ่ง เศษ2ส่วน4เท่ากับเศษ1ส่วน2หรือว่าเท่ากับครึ่งหนึ่ง เราทำการเปรียบเทียบ ระหว่างเศษ2ส่วน7กับเศษ2ส่วน4เศษ2ส่วน7ไม่ถึงครึ่ง เศษ2ส่วน4เท่ากับครึ่งดังนั้นเศษ2ส่วน7ก็เป็นยังไงคะ น้อยกว่า เศษ2ส่วน4คราวนี้ตามที่โจทย์ให้มาเราก็นำจำนวนมาเขียนด้านหน้าเลยค่ะก็คือ8เศษ2ส่วน7กับ8เศษ2ส่วน4 8เศษ2ส่วน7ก็จะมีค่าเป็นยังไงคะ น้อยกว่า8เศษ2ส่วน4